สวัสดีครับ รีวิวตลาดครับ นี่หลวง วันนี้กิติรีวิวตลาดนี่ถนนเส้นนี้ไปอุ้มอุ้มผางนะ อยู่ในอำเภอแม่สอด เจอตลาดครับติดกับเซเว่น นี่ดูฮะนี่มาจากนี้วงเวียนนะวงเวียน แยกแม่สอด นี่ นี่ตลาดอยู่นี่ฮะตลาดอยู่นี่ ตลาดแม่สอดตลาดเย็นวัน วันอะไรวันนี้ วันเสาร์ครับท่านผู้ชม ตลาดใหญ่ฮะดูกว้างขวาง เดี๋ยวเราเดินเที่ยวตลาด อยู่ทางเข้าวัดชลประทานบ้าน ห้วยฝาง ห้วยฝายห้วยฝาย ตลาดแม่สอด ตลาดเย็นมีกองถมด้วย มือผ้ามือสองมีด้วยของกินโอ้ทางเข้าประตูนะ นี่ของกินแล้วก็มี สินค้ามือสองด้วย เสื้อผ้ามือสองก็มี นี่โซนของกินผสมกันกับโซน เสื้อผ้า
ขนมยี่สิบทุกอย่างค่ะ
โอ้ขนมน่ากินเนาะเดี๋ยวออกมาเพราะว่า นี่ฮะ ตลาด โอ้โหตลาดแม่สอดนะ ดูดูการแต่งตัวของลูกค้าที่มาเดินนะครับท่านผู้ชมนี่แม่สอดจังหวัดตากครับ ขายกุ้งด้วย พ่อค้ากุ้ง ตรงนู้นเสียงเพลงเลี้ยวก่อนเถอะ เดินไวอ่ะ อืมเสียงเพลงครับ มะเขือเทศ อืม โอ้โห
ကြည့်လို့ရတယ်နော်
เสียงมันพ่อค้าเป็นมาม่าเลย
လေးဆယ်ပဲလား
โอ้คึกคักคึกคักตลาดนี้คึกคักคนเยอะ อืม เสื้อผ้าร้านใหญ่เลย มีส่วนนี้ผ้ามือสองนะ อืมดูเสื้อผ้าสวยๆตรงนั้นเลย แม่ค้าเยอะคนเยอะลูกค้าเยอะ ตลาดแม่สอดวันเสาร์ครับ อืมเสื้อผ้ามือสองตัวห้าสิบบาทเลยดู ขายถูกขายถูกขายถูก โอ้ อืม
ဟိုငါဟိုမှာပေးနေရသိ။
โอ้คนเยอะคนเยอะ คนเยอะครับคนเยอะ ฟังไม่รู้ภาษาฟังไม่รู้เหลืองครับ อืม ต้นอะไรไม่รู้ คนเยอะคนเยอะ หืมดูกว้างขวางตรงนี้ก็มีนะโซนนี้ก็มี อือหือ เดินเที่ยวตลาดครับ โหของกิน ของกินแปลกๆเยอะนะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ฝั่งนี้ โอ้โหปลา ปลาตัวเยอะเลย โอ้โห นี่ตลาดแม่สอดนะแต่มันเป็นภาษา พม่า โอ้โห ดูปลาตัวเบ้อเร่อเลย อือหือ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย อือหือ อือหือ โอ้ ภาษาพม่าทั้งนั้นเลยนี่แม่ค้าตกลงแม่ค้าพม่ามาขายฝั่งไทยอ่ะ อ๋อ โอ้โห ตกลงตลาดแม่สอดเนี่ยตลาดพม่าหรือว่าตลาดคนไทยอ่ะเนี่ย โอ้ปลาเค็มดูปลาเค็ม หืม หืมดูหมากหมากหมาก หืม